สวัสดีครับ ขณะนี้ 13:29 น.นะครับ 13:29 น.บ่าย 1 โมง นะครับ 29 นาทีนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับเนาะ ก็หลวงตาท่านจะแวะ พักเข้าห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับตอนนี้พี่พุทธกำลัง นะครับไปติดต่อ บ้านที่จะให้หลวงตาท่านแวะ พักเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ หลวงตาถ้าไม่รับปัจจัยแล้วพี่นะพี่เก็บสตังค์ได้เลยเด้อครับผม เราพนมมือเราก็ได้บุญแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านเนาะ นะครับตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับเนาะมาพนมมือ นะครับ ถึงไม่มีน้ำไม่มีสิ่งของต่างๆก็ไม่เป็นไรนะครับพนมมือ
ตั้งไว้จุดได้เลยนะครับ
พี่เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วไปรอได้ใหม่ครับ
ดอกไม้ไปบูชา
ยกขึ้นครับพี่ยกขึ้นสาธุครับ ยกน้ำถวายด้วยนะครับยกน้ำขึ้นครับ สาธุสาธุ
อนุญาตแล้วที่นี่ถึงจะไปวัดครับ
สาท่านแวะ เข้าไปแล้วนะครับเนาะท่านพัก แวะ พักที่บ้านหลังนี้นะครับเนี่ย พักเข้าห้องน้ำนะครับแวะเข้าห้องน้ำ
ร้านนี้ดวงดีจัง ร้านนี้ดวงดีมาก
พี่ๆท่านบอกว่าร้านนี้ดวงดีมาก ครับเนาะ เป็นร้าน อาหารนะครับ ร้านอาหาร ก๋วยเตี๋ยวเรือ นะ ผมขออนุญาตนะครับบอกพี่น้องเราหน่อยเรา บ้านเลขที่อะไรบ้างนะครับ
289ครับ
เนาะตำบลอำเภอด้วยจังหวัดด้วย
ตำบลสลุยครับ
ตำบลสลุยนะ
อำเภอ
อำเภอท่าแซะ
จังหวัด
จังหวัดชุมพรครับผม
นะครับนี่ก็
ชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกินเส้นครับ
อ๋อคนกินเส้น
มาแล้วพี่มาแล้วหลวงตามาแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ คนกินเส้นนะครับเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกินเส้นหลวงตาท่าน นะครับ แวะพักเข้าน้ำนะครับท่านเมตตามากอ่ะ
หันดูกล้องด้วยพี่
หนึ่งสองสาม ได้ยังพี่ ครับผม สาธุสาธุครับ <laughs> หลวงตาท่านยิ้มนะครับ นะครับ สาธุสาธุนะครับ เป็นบุญมากเลยนะพี่นะ
จริงเหรอครับ
ครับผมเป็นบุญมากนะครับหลวงตาท่านแวะนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกินเส้นนะครับเนาะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวท่าน
ถ่ายป้ายให้หน่อยครับ
เดี๋ยวยังมีลูกศิษย์อาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี้ย จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี้ย
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านยังไม่ได้ออกมาจากด้านในนะครับเนาะ สาธุครับ นะครับก็ให้ท่านได้แนะนำ ตัวให้ ญาติธรรมของเรานะครับได้รับฟังรับชมกันนะครับเนาะ นะครับ สาธุสาธุครับ บางครั้งนะครับท่านก็แวะโดยที่ ไม่มีใครไม่มีพี่ๆด้านหน้าได้หาให้ไว้นะครับแต่อันนี้ก็มีพี่ๆพี่พุทธเนาะ มาขออนุญาตท่านท่านก็อนุญาตนะครับเนาะท่านยินดีนะครับ ที่หลวงตาท่านแวะ พัก แวะเข้าห้องน้ำนะครับท่านดีใจมากนะครับ
เอาโทรศัพท์เก็บไว้ก่อน
นะครับก็ ในช่วงที่หลวงตาท่านธุดงค์ออกจากโรงเรียนเนาะหลังจากที่พัก ช่วงเช้ารอบแรกนะครับท่านก็แวะเข้าห้องน้ำสองรอบนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับอากาศเย็นนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ครับก็เป็นบุญเป็นบารมีเนาะครับเนาะ หลายคนหลายท่านนะครับที่ท่าน อยากให้หลวงตาท่านเข้าไปเหยียบให้นะครับเนาะก็ ไม่มีโอกาสนะครับเนาะท่านจะแล้วแต่ท่านจะ เข้าไปนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญของท่านนะครับของเจ้าของบ้านสาธุสาธุครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆคนทุกๆท่านเลย สาธุสาธุครับ สาธุครับ ครับก็ นะครับได้ถ่ายทอดบารมีหลวงตาท่านให้ญาติธรรมได้รับชมไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางนะครับที่ท่านธุดงค์ นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับ ชม คลิปต่อๆไปนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม